โอเคนะผมขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผมอยู่ผมนิคุง Channel กันอีกเช่นเคย โอเค ผมนิกเอง วันนี้ผมจะเล่น Back four Blood อีกแล้วนะผม ซึ่งคลิปล่าสุดที่ผมทำไปคนดูน้อยเหลือเกินนะผม ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบหรือว่าอะไรนะผมก็ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะผม แต่ว่าช่วยแชร์ให้คนอื่นรู้ด้วย ผมขอแค่นั้นนะครับ ก็ ผมไม่ได้ขออะไรเพิ่มเติมแล้ว
Unbelievable.
เอาล่ะ ก่อนจะไปดูผมดูแคมเปญก็ช่วยฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะผม
I know.
แล้วกด Subscribe ด้วยนะผม แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมนะผมไป บนแค่นี้แหละไป let's go
Wanna help me walk the perimeter next?
โคตรแย่เลยเมื่อกี้ โอ้ เมื่อกี้ตายเพราะอะไรวะ เพื่อนร่วมทีมล้มหมดเลยเหรอ โดนไอไอตัวน่าเกลียดนั่นทับจนแบตหมดเลย เอาใหม่ เราไม่ยอมแพ้นะผม
I'll take that.
Barrett ก็จริงอยากเล่นอยากลองเล่น Barrett ดูนะ มีก๊อก auto ฮะ อู้มันมีเงินมาให้เราเยอะเลยว่ะ
Stacking up's easier when shit ain't trying to gnaw your nose off.
Firepower บวก magazine โอ้เอาจริงนะไอ้พวก scope ใหญ่ๆพวกเนี้ย ยิ่ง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 ซูมไกล damage damage ที่จุดอ่อนจะยิ่งแรงขึ้นนะผม มาระเบิดสองลูกพร้อมมึงเลยอีออมิเนชั่น เอ่อเอาอะไรไปดี ammo อ่า laser sight laser sight มันให้แต่ของหนักๆมาทั้งนั้นเลยโคตรดีปืนพกที่ซื้อมา โอเค Let's go
We are engaging the creature. My God, the area's riddled with tunnels.
I thought you were a hunter!
Yeah!
You got hungry a lot with that aim.
You all right?
เปิดกล่องก่อนมีอะไรบ้าง
Okay, time to wake up.
Bullet Rumble
Move it! That's the spot!
Cover me, reloading!
Get down!
เอาตัวหานี่ก่อน
There, a gas can.
เรียบร้อยพัง ตายแล้วหนึ่งตัว ตายแล้วหนึ่งเส้น
Back off! Uh, need that.
Gotcha!
อู้โอ้โอ้โอ้
Can't move!
ทำอะไรครัชเชอร์อย่าทำอะไรหมอกู
Christ on a bike. Hey, do I have a target on my backside?
โอ้ยพวกนี้มันตีแรงมากเลยเอาจริงแม็กคูเปอร์ เอาเส้นนี้กันแล้วกันเฮ้ยแล้วทำไมเล็งไม่ได้วะเฮ้ยทำไมเล็งไม่ได้อะไอ้การ์ดเมื่อกี้แน่เลย นั่นไง อ๋อ reload เร็วขึ้นแลกกับว่าไอ้นี่ แลกกับว่ามันซูมไม่ได้นะผม โอเค กูนั่งยิงก็ได้อะอุ้ยบึ้มบึ้มเอ้ย เอาจริงการนี้ไม่ค่อยเป็นค่อนข้างเป็นตัวเลือกที่ดีนะ
On, come on! Back! Urchin!
Why me, Lord?
อุ้ยอุ้ยคุณนอนแช่กรดเลยนี่หว่า
Why me?
They're everywhere! Whatever you do, don't get it in your eye.
Take these, but do me a favor and watch my back.
No discharge!
Cover me! Reloading!
โอ้
What's that?
ถอดการ์ดได้ปะถอดไม่ได้ด้วยลูก เย้
That's the spot!
ฮิวด่วนเลย
Ah, nothing some spit and tape won't fix.
Wait up.
กระสุนกระสุนกระสุน
Gotta stick a Band-Aid on this.
เออ
Bless you, hon. Thanks, kid.
แจ้งเคส
Don't rightly mind if I do.
Propane tank over here.
เอา propane tank ไปด้วยเหรออู้
My nana said never to follow a wolf into its lair. At the time, all I wanted to do was see penguins, but now it makes sense.
จะลงไปเลยดีไหมลงเลยกันเพราะทุกอย่างทุก
What?
อย่างเราพร้อมหมดแล้ว
I was sick. And penguins are cool.
ไปลงเอ้ย
Come get some! Sons of bitch!
Reloading!
It's weakening! Come on and die!
Hey! Over there!
เรชดีนะมันตายก่อน อือหือแล้วเกาอยู่เกาอยู่
What's that? Med. Hit it!
โอ้ยอีเวนเจโล
I must be crazy.
จะติดตะโขบใหญ่มาทำไมวะ
Reg over there!
สวยยิงเรส
I'll take that.
โอเค ยาแก้ปวด โอเค มารอมันเปิดป่านะครับ อ้าว อุ้ย อือหือ ดีนะมีเกราะ
Need to reload!
ปบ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 เอา
Got a bruiser!
Get down!
เข้าไปในปากมันเลย เอานี้ดีกว่า โอ้ย พวกมึงก็ขยันคนผลิตกรดกันจังวะ เอ้ยเอ้ย
Please just die already!
Look out! It's on its last leg now.
นั่นแหละ นั่นแหละ
Fire at that! Pressure!
โอ้ย ลืมดูคราเชอร์ โอ้โห ใกล้ๆตัวกูเลยอีกเวเอ้ย เฮ้ย สตอกเกอร์
Firecrackers here.
Why am I doing this again?
อี
Yes, cover me.
แม่งเอ้ย
Reload.
แม่งปิดปากอีกแล้ว
Don't rightly mind if I do.
Firecracker นี่ทำอะไรได้ปะ Firecracker น่าจะใช้เรียกเรียกพวก Ridden มารวมกันนะครับ
Yeah!
เรียบร้อย
Fuck them up!
อุ้ย อุ้ย มีของเล่น ของเล่น
Oh no, sugar, you ain't running from this fight.
โอ้ย แม่งเอ้ย เปิดกระสุนเถอะ ให้กูเปิดกล่องกระสุนเถอะนะ ของของดี เร็ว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 มันจะไปแล้ว มันจะไปแล้ว มันจะไปแล้ว
We got Phillips. Extracting him now. Good luck. Got a feeling you're gonna need it.
อ๋อมันอยู่ตรงไหนวะ โอ้แต่ตัวโคตรใหญ่เลยเนี่ย อ่า มันปล่อย กรด
Doesn't look like you have much time left.
It's almost down.
Reloading!
You get yours. Just you wait.
Crusher, over there!
Shoot for the head.
โอ้ผมต้องมีอาวุธเร็วประชิดไปสักอันหนึ่งแล้ว เพราะรู้สึกว่าแบบ อาทิตย์ หน้าถึงผมจะเป็นคนที่โคตรโลภมากเลยหน่อยเรื่องเรื่องเรื่องพวกของแบบของแต่งปืนพวกเนี้ย
I'll take that.
แต่จริงผมว่าผมต้องต้องฝ่ามันไปให้ได้
Urchin!
อุ๊ยอย่าเพิ่งมายุ่งกับกูตอนนี้
What are you waiting?
Reloading!
Red!
Strangler's down! Knock's down!
Hey, I need help! Please!
Quick.
Mom's down! Ah!
If y'all are not too busy, uh, I can use a hand.
Please! Can someone help me?
Hey, I'm over here. Get me up.
Nothing to worry about.
เดี๋ยวไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
I got you, Doc.
ด็อกจะตายแล้ว ต้องช่วยด็อกก่อน
Thank you, Jim.
Got you, Mom.
ลุกขึ้นมาแม่
Hey! Friendly fire!
อุ้ย ไปยิง อีเวนเจโล
Sorry there.
แต่จริงๆนะผมชอบอย่างนึงคือมัน
This is Phillips.
พอมันเผยยิงโดนแล้วมันขอโทษเนี่ย
If anyone's reading this,
ผมชอบมากเลย
you have to stop the creature before it reaches Fort Hope.
เออกูรู้แล้ว
It's on its last legs now. Nearly done.
Watch out, Crusher!
Shoot the head! Cover me! Reloading!
Don't need this no more. Ammo!
เปิดของ supply ก่อน
Don't worry, I got plenty. Think.
อู้
Look out!
Tall boy!
I never thought there'd be a thing as too much attention.
มีอะไรบ้างในนี้ อู้
Oh, you one.
Stinger!
ต้องเปลี่ยนจุด เอ้ยทำไมเมื่อก่อนกูเล่นผ่านทำไมตอนนี้กูเล่นไม่ผ่าน
Over there?
เฮ้ยกระสุนใกล้หมด
Don't worry about me.
reload ก่อน
It's on the line. Just need to reel it in. Die, damn you. Need to reload.
ระยะไกลเกินไปละ
Ammo here.
I'll take that.
Parker!
It's headed towards Hope. Well, I aim to stop it before it does.
Crusher! Rich!
อู้จุดอ่อนตรงนี้ก็มีเหรอ มีเหรอ อุ้ยเชี่ยไอ้กระสุนหมด โอ้โห อุตส่าห์อุตส่าห์เงียบๆหาหาจุดอ่อนตั้งนานไม่ลืมลืม reload กระสุน
Ammo here.
เฮ้ย มันจะตายแล้ว มันจะตายแล้ว เรียบร้อย มันตายแล้ว
Running out of rounds.
Parker!
เดี๋ยวเราไปดูหน้ามันดีกว่า
Here, take got bullets.
เราดูหน้ามันกันดีกว่า อุ๊เอ้า อะไรวะ ดูหน้าไม่ทัน โอ้ มี cutscene ด้วยแฮะ อู้ตัวแม่งใหญ่จริงนะเนี่ย
I'm never gonna be able to eat noodles again after this.
เฮ้ย คอมแมนว่ะ
Come on, we gotta get out of here.
There, let's go!
ชิบหายแล้วด็อก โอ้โหยิงอัดขนาดนั้นนะ เรียบร้อย
How many more of those things do you think are out there?
I don't know, but I intend to find out.
วอล เกอร์ วอลเกอร์นี่น่าจะได้แบบมา
Cut that macho B S.
จากลุงบิวนะผม
Somebody's got to do something.
เพราะดูดูเมื่อกี้ เห็นเมื่อกี้ทุกคนเห็นป่าว่าเขา
And you're that somebody?
ใช้ภาษามือด้วย
So what makes you so special?
You do.
แบบหยุดยิงก่อนอะไรประมาณนั้นนะผม
All of you. Didn't say I wanted to do it alone, did I?
อาจริงผมว่าน่าน่าจะมีแบบมาจากลุงบิวนะผม
Hell yeah!
ผมก็ไม่เคยอ่าน ไม่เคย อ่าน skill พี่แกเหมือนกัน
Fuck you and that silver tongue of yours. Rays of fucking sunshine today, aren't we?
นี่ ก็แต่จริงเพลงมันเดียวอะ เอ้ยเดี๋ยวผมต้องไปลองไปหาฟังแล้วเพลงของเพลงจบของ Back four Blood ว่าแต่จริงๆเมื่อกี้มันโคตรเหนื่อยเลยอะ
You forget something? Maybe I should go to Bridgetown. At least they pay.
Are you gonna stay there bitching? Or come get some breakfast?
Always there when you need me, but they ask me what I want.
เพื่ออาหารเช้า
Coming! Don't suppose anyone's got any eggs. Oh, and bacon. Oh, I would kill for bacon.
วู้ โอ้ เมื่อกี้แม่งโคตรเหนื่อยเลย เฮ้ยมีให้เล่นต่อด้วยเหรอ แต่จริงผมผมพูดตรงๆเลยแม่งเมื่อกี้แม่งเหนื่อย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 โคตรๆอ่ะ อ่า แต่ผมว่านะผมต้องตัดอีกเยอะเลย น่าจะได้ลง น่าจะได้ลงอีกทีวันพรุ่งนี้นะผม โอเค เดี๋ยวไปดูก่อนแคมเปญใหม่เปิดหรือยัง เนี่ย ไม่ยอมเปิด Children of the World Expansion Required Kernel of Terror Expansion Required อะไรวะ
I remember when this was nothing but trees.
แล้วผมเล่นอะไรยังไม่ครบ
Most of it still is.
ก็ไม่น่ามีอะไรนะ โอเค เราไปปิดคลิปดีกว่า โคตรเหนื่อยเลย โอเคครับผมเป็นไงบ้างผมชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมถ้าเกิดไม่ชอบคลิปผมแต่ว่าอยากให้คนอื่นดูก็กดแชร์ได้นะผม ก็อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มแดงๆให้เป็นปุ่มสีเทาก่อนนะผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วกดปรับเป็นทั้งหมดนะผมและคลิปผมที่ลงใหม่เนี่ยก็จะไปอยู่ที่หน้าหน้าจอของทุกท่านนะผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ